โดยศุลกากรสะเดาค่ะรวบชาวมาเลเซียคาด่านพรมแดนสะเดาขณะลักลอบขนเต่าดาวเข้ามายังประเทศไทยมูลค่ารวมกว่า สามล้านบาทค่ะ ที่ด่านพรมแดนสะเดาหมู่ที่ เจ็ด ตำบลสำนักขาม อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา ภายใต้การอำนวยการของนางสาวอธิตาแสนสนอผู้อำนวยการส่วนควบคุมทางศุลกากร หัวหน้าฝ่ายปราบปรามทางศุลกากร นายติณพลแจ้งอนันต์ หัวหน้าฝ่ายควบคุมและตรากร ได้มอบหมายให้นายธารณรุตโยธิน นักวิชาการศุลกากรชำนาญการพร้อมเจ้าหน้าที่ปฏิบัติงานอยู่ที่บริเวณด่านพรมแดนสะเดาขาเข้าประเทศไทย ร่วมกับเจ้าหน้าที่ด่านตรวจสัตว์ป่าสะเดา ได้ทำการตรวจค้นรถเก๋งยี่ห้อโตโยต้ารุ่นโคโรล่าอัลติสสีขาว หมายเลขทะเบียนขอไข่สรศรีหกหนึ่งหกห้าสงขลา ซึ่งได้ขับผ่านมาเพื่อเดินทางเข้าประเทศไทย เนื่องจากสงสัยว่ามีสิ่งของลักลอบหนีศุลกากร และของต้องสงสัยที่อาจยังไม่ได้เสียภาษีอากร หรือของต้องห้าม หรือของที่ไม่ได้ผ่านศุลกากรโดยถูกต้อง หรือเก็บหรือซุกซ่อนอยู่ค่ะ
จากการสอบถามทราบชื่อมิสเตอร์ราฟาเอล จอห์น ฟรานซิส สัญชาติมาเลเซีย ผู้ขับขี่รถยนต์คันดังกล่าว และตรวจค้นพบกระเป๋าเดินทางหนึ่งใบ วางอยู่ท้ายรถ ตรวจสอบภายในกระเป๋าพบเต่าดาวมีชีวิตขนาดเล็กจำนวนมาก บรรจุอยู่ในกล่องขนาดใหญ่จำนวนสองกล่อง และกล่องขนาดเล็กจำนวน ยี่สิบ กล่อง รวมเป็นจำนวน ยี่สิบสอง กล่องเต่าดาว หกร้อยสี่สิบเก้า ตัว น้ำหนักรวมประมาณ ยี่สิบสาม กิโลกรัม ซึ่งเต่าดาวเป็นสัตว์ป่าตามอนุสัญญาไซเตส และเป็นสัตว์นำเข้าควบคุมตามมาตรา เก้า แห่งพระราชบัญญัติสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง มีสถานะต้องห้ามนำเข้าส่งออกระหว่างประเทศอย่างเด็ดขาด และภายในรถยังพบคู่มือจดทะเบียนรถหมายเลขทะเบียนสงขลา ระบุชื่อนางสาววลัยลักษณ์ชวนกลิ่น เป็นเจ้าของสอบถามนายมิสเตอร์ราฟาเอล จอห์น ฟรานซิส เกี่ยวกับที่มาของเต่าดาวดังกล่าว ได้รับการปฏิเสธไม่ได้ให้ข้อมูลแก่เจ้าหน้าที่แต่อย่างใดค่ะ
เจ้าหน้าที่จึงได้แจ้งให้มิสเตอร์ราฟาเอล จอห์น ฟรานซิสทราบว่าสิ่งของหรือเอกสารที่ค้นพบมีความผิดเป็นอันพึงต้องริบตามกฎหมายหรือพิสูจน์ความผิดและเจ้าของหรือผู้ครอบครองอาจมีความผิดมาตรา สองร้อยสี่สิบสอง และมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบหก แห่งพรบศุลกากร พศสองพันห้าร้อยหกสิบ ประกอบกับเป็นความผิดตามมาตรา สิบเก้า และมาตรา ยี่สิบสาม แห่งพรบสงวนและคุ้มครองสัตว์ป่า พศสองพันห้าร้อยหกสิบหก พรบโรคระบาดสัตว์ พศสองพันห้าร้อยห้าสิบแปด และกฎหมายอื่นที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่จึงได้อาศัยอำนาจตามมาตรา หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แห่งพรบศุลกากร พศสองพันห้าร้อยหกสิบ และกฎหมายที่เกี่ยวข้อง ยึดของกลางดังกล่าวส่งด่านศุลกากรสะเดา และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไป
ในส่วนของเต่าดาวทั้งหมดนี้ถือว่าเป็นครั้งแรกในรอบหลายปีที่ทางด่านศุลกากรสะเดาสามารถตรวจยึดได้ โดยต้นทางของเต่าดาวนี้จะถูกส่งไปที่ตลาดจตุจักรที่เป็นตลาดค้าขายสัตว์แปลก และไฟจะถูกไฟไหม้ไปนะคะ เมื่อไม่นานมานี้ค่ะ ส่วนเต่าดาวที่จับกุมได้นะคะมีมูลค่ากว่า สามล้านบาทค่ะ